เอาแบ่งกันเขียนแบ่งกันเล่นซิ ช่วงโควิดไม่มีอะไรทำต้องอยู่บ้านทุกคนนี้แหละ โรงเรียนก็ไม่ไปเรียนอย่างนี้เรียนไปเลย หนึ่งเล่มไม่เรียนแค่วันเดียวจบเปล่า
มา นี่เนี่ย
ไปอย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วไปอยู่ข้างหน้าเลย เอาเขียนแบ่งกันเขียน เขียนอะไรอ่ะ เนี่ยสมมติหนึ่งเล่มมาเรียนแค่วันเดียวจบเลย ถ้าเรียน 3 วันให้จบด็อกเตอร์เลยแหละปริญญาเอกเลย
โอ้ ย เขียนอะไรเนี่ยไอ้อ้วน ไอ้มั่ว
ไม่ใช่ด็อกเตอร์ธรรมนัสนะเนี่ยด็อกเตอร์ ธรรมกายอ่ะไม่ใช่ธรรมก้าว แต่หัวมันธรรมนัสมากเลย เฮ้ยธรรมนัส ธรรมนัสขายแป้ง ไหนหานามนี่สิ
เฮ้ยถอยหน่อยด้วย
ไหนลองเพลงหลวงตู่วิบวับดิลองเป็นไหม วาดอะไรก็ไม่รู้ดูไม่ออกเลยคืออะไรอ่ะแมวเหรอหรือแมงมุมอ่ะ
แสนเทส
แซนเทสคืออะไรอ่ะ
ก็มันคือแสนเทสอ่ะมันจะเพิ่มเสียงดังๆ
มันเพิ่มเสียงได้ด้วย เสียงอะไรมันเรียกร้องอะไรอ่ะ มันเพิ่มเสียงเรียกร้องอะไรอ่ะ
เฮ้
ปล่อยเพื่อนเราอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เฮ้
แล้วเรียกร้องอะไรปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเรา
ไม่ใช่ มันคือแสนเทสมันจะเพิ่มเสียงเฮ้ เตเต เดอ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 
แต่นกหูมากเสียงอันนั้นนะ
มันจะเพิ่มดังไง
ดังเหรอ
มันจะกินคน
เนาะส่วนมากก็จะเปิดที่ไหนอ่ะน้ำนกหูจังอันนั้น ก็เปิดที่ไหนอ่ะ
มันจะเพิ่มเสียงแรงๆ
เนาะ มันมีหัวมีหน้าตาไหมมีตัวไหมมีขาไหม มันกินคนไหมกินเด็กไหมนั่นน่ะ
ไม่มันจะกินคน มันไม่กินเด็ก
กินอะไรอ่ะ มันกินน้ำโคกป่ะ
ไม่
กินอะไรอ่ะ
มันต้องกินคน
กินคนเหรอ
ใช่เนี่ยเพลงเขียนไว้อยู่
มันกินรุ่นไหนอ่ะกินพวกเด็กอนุบาลหรือว่ากินพวก ม.ต้น หรือกินเด็กมหาลัย
กินเด็กกับ
กินเด็ก
เด็กกับ
เด็กเด็กอะไรเด็กอนุบาลหรือว่าเด็กมต้นหรือว่าเด็กมหาลัยอ่ะ
เด็กเยอะๆไม่ใช่
เด็กเยอะ
ผู้คนโตๆที่มากินกันและจากนั้น ไซเทสเดินจากนั้นมันก็จะกินเข้าไปแล้วก็ตาย
ๆเหรอ แล้วมัน
ไอตัวสีขาวนี่ไง
มันบินได้ไหม
สีขาวสีมันมีท้องด้วย
มันบินได้ไหม
มันบินไม่ได้มันจะเพิ่มเสียงดังๆไงเฮ
อ๋อ นกหูมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไซเทสอะมันชอบ มันจะเพิ่มเสียงดังเพราะว่าจะได้คนตายไง
เหรอ
มันจะเพิ่มเสียงขึ้นมันจะอ้าปากเลยมันจะ
อ๋อ
กินคนไง
อ๋อพ่อเสียงมันดัง